หูแต่เอาบ่ปลูกมันดักแนว เกลือตะกี้หลายหลายได้น้ำนุ่นสวน ปุ ต้มต้มนายเอ้ยกูเอาคือเขาลูกละ นี่แหละกูได้เถียงกับอาจารย์ภาพ กกตาลนั่นกกตาลแท้แร่น่ะกกตาลหน้าปอนนั่นแหละต้นนั่นแหละตะกี้มันน้อยๆพอใหญ่อินลุกขึ้นกับออกไปปล่อยงวกไปกับไปขี่ใส่แต่ต้นตาลตาลต้นนั่นแหละอันอันหวกมันเลยว่า เอเอเต่าเจ๊เจขี่ใส่กกตาลมันสี่หนาพอเฮานะพอใหญ่อินไหม ซื้อให้มันอาชัยชนะ อาเจตังอ่ะเด้ออีเนียงลูกเราลูกก็ไม่ใช่ปัน อีเนียง อาปื้อ อีเนียงนั่นเขาเอิ่นอีหันลูกกเขานะอีหันอีนั่นแหละกูตักเขา จู่ให้กินสิป้อนเรามาลวกไม่ปันตีกูกับแม่คาดหมอเขาเสมอวัน นี่โค้งกูเกียบหักบาทสามบาทโอ้สลบเลยนาย เขาสิปานี่บ่เนาะโตก็เป็นลูก โอ้ยให้เราทลูกละ จะเนาะศาสตร์ บันนี้เที่ยวนึงก็หาดีเหยียบข้อแม่ทับแป้น พอและดีมันสิตายกูเข้าคนบ่ คันมันบ่ปล่อยกูก็ตายเองบ่ อาปื้อมันข้านแล้วมันโลอันมันข้านไปแล้วมันไปตกแป้นซ่านกับแป้นอันนี้จังสี่นะ นี่เป็นสั้นหนึ่งคือเตียงกับที่ดินจังสี่นะอันหนึ่งมัน เฮียนอันนั้นมันซ่านจังสี่นะ เฮียนกับซ่านมันติดกันนะซ่านกับเฮียน ข้านข้านไปกับอาปื้อมันก็โออาเจตังเพิ่นน่ะมันตก กินมันไม่ตายคู่กันกับอีลูกนั่นแหละ อีลูกเขามันบ่หากกันมันบ่กินนมมันก็ตายแม่ใหญ่ปันเพิ่นไปเอามามกใส่ไข่ขี้งัวให้มันกินเด้ มันมกไผ่ธรรมดามันจะเป็นหยังมกไผ่ เออกูว่ากูสิมาเอาเสียห่มได้กูเลยตะเลิดมา